ที่มาของงบประมาณ แต่ผมเสียใจวันนี้นะครับท่านประธานครับ เผอิญท่านนายก ไม่อยู่ในห้องประชุมนี้ เพราะฉะนั้นผมพยายามจะพูดเสียงให้ดังขึ้นให้ท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านมงคลกิตติ์ครับ
ครับผม
ก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าท่านนายกติดภารกิจอะไรนะแต่ตรงนี้ไม่ควรจะย้ำอีกแล้วนะครับ
ทราบครับทราบครับ โอเคครับ
ไม่ควรจะย้ำเข้าเนื้อหาที่ท่านอยากจะ
ครับ
สอบถามและเสนอแนะรัฐบาลเลยครับ
ครับผมนะครับก่อนอื่นก่อนผมจะอภิปราย
อ๋อโทษที
ไม่ทราบท่านไหนกดครับ
เชิญครับประธานกดเองครับ
อ๋อโอเคครับให้อภัยครับ โอเคครับ ขัดจังหวะผมเลยนะครับก็ก่อนอื่นผมขอฝากไปยังท่านประธานฝากไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดอะไรที่จะกระทบกระเทือนจิตใจท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็ขออภัยณที่นี้เนื่องจากผมอาวุโสน้อยกว่าท่าน28ปีเพราะฉะนั้นถ้าเทียบอายุแล้วท่านคือลุงของผมนะครับคือลุงตู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คือเดิมทีผมก็ไม่กล้าอภิปรายวันนี้เพราะมีเพื่อนสมาชิกรัฐสภาเตือนผมอยู่ 2-3 คนทั้งเตือนทั้งขู่ทั้งปลอบนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ไพบูลย์นิติตะวันนะฮะอดีตหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปนะครับก็วันนี้ก็คุยกันก็ ดีใจครับที่ท่านชวนหลีกภัยเนี่ยได้ตัดสินใจว่าสามารถอภิปรายในปมถวายสัตย์และการแถลงที่มาของนโยบายเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณไม่ชัดเจน ซึ่งท่านนายกชวนหลีกภัยเป็นถึงอดีตประธานรัฐสภา ประธานรัฐสภา2สมัยอดีตนายกรัฐมนตรีและอนาคตไม่แน่อาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่3นะครับ ท่านได้อธิบายว่าการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดวาระการประชุมส่วนศาลรัฐธรรมนูญจะมีความเห็นไม่รับเรื่องไว้พิจารณาไม่เกี่ยวกับการทำงานของสภาเพราะการอภิปรายแบบไม่ลงมติ เป็นเรื่องการตรวจสอบทางกฎหมายรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ชัดเจนสสมีสิทธิอภิปรายแนะนำเสนอแนะการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลตามข้อบังคับการประชุมของสภา นะครับเพราะฉะนั้น ตามมาตรา 152 เนี่ย เราสามารถกระทำได้ ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในโลกของประเทศในโลกทั่วโลกนะฮะมีอยู่2แบบด้วยกันกฎหมายมีกฎหมายแบบลายลักษณ์อักษรแล้วก็กฎหมายแบบไม่ลายลักษณ์อักษรแต่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้กฎหมายลายลักษณ์อักษรไม่น้อยกว่า 1,000 ฉบับด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวง ซึ่งกฎหมายต่างๆเนี่ย จะต้องแปลไทยเป็นไทยตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี 2554 ทุกคำพูดเพราะฉะนั้น การถวายสัตย์ไม่ครบเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2562 ตามมาตรา 61 ถ้าจะให้ผมทวนเท่าที่ผมจำได้ตามคลิป ท่านนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีอีก35คนเข้าถวายสัตย์ต่อพระมหากษัตริย์ ใจความว่า ข้าพระพุทธเจ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน วงเล็บบวกตลอดไป จบเพราะฉะนั้นยังขาดท่อนสุดท้าย นะครับ ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ เพราะฉะนั้นจากผมเรียบเรียงทั้งหมด3บรรทัดแล้ว มีทั้งอักษรสระวรรณยุกต์ทั้งหมด205ตัวด้วยกัน ท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวเพียง137ตัว เกินไป6ตัว ขาดไป63ตัว คิดเป็นสัดส่วนทางคณิตศาสตร์คือถวายสัตย์ครบ 66.829% ถวายสัตย์ไม่ครบขาดไป 33.171% เพราะฉะนั้น เป็นประเด็นสำคัญมากเพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่ได้รับการประชามติจากประชาชนถึง 16.8 ล้านคนซึ่งเป็นกฎหมาย สูงสุดของประเทศไทยที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นการถวายสัตย์ไม่ครบถ้าเปรียบเทียบได้กับคุณสมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา 97 ซึ่งมีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน ถ้าสสท่านใดขาดข้อใดข้อหนึ่งเป็นสสได้ไหมเป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นเฉกเช่นเดียวกับการบวชพระ นาคก่อนจะเป็นพระได้เนี่ยจะต้องมีคำขอบวช กล่าวสั้นๆว่า อุกะสาวันทามิพันเตสัพพังอปะลาทังคมทะ เมพันเตปยันน้อย นั่นหมายความว่าถ้านาค กล่าวคำขานในการขอบวชพระไม่ครบเป็นพระได้ไหมเป็นไม่ได้ เฉกเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่สมบูรณ์ได้ไหม ให้ไปคิดเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมเนี่ยจะไม่ตำหนิพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยถ้าท่านเป็นแค่อดีตนายทหารเกษียณเป็นลุงแก่ๆอยู่ที่บ้านผมจะไม่ถามประเด็นนี้กับท่านเลยแต่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องประชาชนชาวไทยซึ่งผมเองเป็นผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยพี่น้องประชาชนก็ถามผมมาผมจึงต้องถามท่านไป ถามตามหน้าที่แบบไม่อคติ นะครับอีกอย่างหนึ่ง ผมเคยเป็นอาจารย์พิเศษเป็นติวเตอร์มาเป็น10 ปี นักเรียนจะถามผมว่า นายกรัฐมนตรีประเทศไทยถวายสัตย์ไม่ครบเป็นเพราะสาเหตุใด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงต้องมาถามผ่านสภาผู้แทนราษฎรว่าท่านนายกรัฐมนตรีคนที่29วงเล็บ2ของผมเนี่ย ทำไมถึงถวายสัตย์ไม่ครบ หรือเป็นเพราะว่า มีคนวางยาท่านหรือเปล่า ผมดูหน้าตาคณะรัฐมนตรีทุกท่านที่เข้าถวายสัตย์พร้อมกันก็ดูว่าน่าจะมีอยู่หนึ่งคน ที่อาจจะวางยาท่านคือท่านรองวิษณุหรือเปล่า ผมไม่ได้กล่าวหา แต่อยากให้ท่านบอกความจริงหรืออาจจะเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่เขียนสคริปต์ไม่ครบ หรือเป็นเพราะท่านนายกรัฐมนตรีอายุมากแล้ว66ปีเกิดความเลอะเลอะเลือนหลงหลงลืมลืมผมก็ไม่ว่า เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าผมรู้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะกล่าวถวายสัตย์ไม่ครบเมื่อวันที่16กรกฎาคม2562ผมคงไม่ยกมือให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี เด็ดขาด แต่สิ่งที่ผ่านมาผ่านแล้วก็ผ่านไป ถ้าผมเปรียบเทียบประวัติศาสตร์สัก200กว่าปีที่ผ่านมาพันท้ายนรสิงห์ไม่ได้ตั้งใจทำโขนเรือพระที่นั่งเอกชัยหัก ยังยืนหยัดที่จะรักษากฎมนเทียนบานให้ประหารชีวิตตามกฎหมาย พระเจ้าสรรเพชรที่8หรือพระเจ้าเสือ พระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ที่29ทรงให้อภัยแต่ก็ยังยืนยันที่จะให้ประหารชีวิตเพราะฉะนั้นผมให้สมาชิกรัฐสภาและพี่น้องประชาชนไปคิด เพราะฉะนั้นผมพูดเป็นกลางผมเป็นคนตรงๆเป็นคนพิษณุโลกเมืองสองแคว เรียนที่ พระราชวังจันทร์เป็นที่กำเนิดที่ประสูติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพราะฉะนั้นถึงแม้ผมจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนก็มีความรักในชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่น้อยกว่านายทหารอย่างอดีตนายกรัฐอย่างท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นประเด็นนี้จบไป ผมเพิ่มเติมในกรณีการ แถลงเกี่ยวกับงบประมาณที่ ไม่ครบไม่ตรงประเด็นอยู่ข้อหนึ่งก็คือการจัดซื้อเครื่องบินการบินไทยที่จะเอาเข้าครม.วันอังคารหน้าซึ่งในการแถลงนโยบายที่ผ่านมาไม่เคยพูดถึงเลยว่าเราจะมีการจัดซื้อเครื่องบินเพิ่มเติมในรายละเอียดการแถลงนโยบายของรัฐบาลซึ่งมีมูลค่าถึง 156,000 ล้าน 38 ลำเพราะฉะนั้นหนี้สินของการบินไทยณปัจจุบันนี้มี 248,000 ล้าน ถ้ารวมหนี้ใหม่ก็จะกลายเป็น 400,000 กว่าล้านซึ่งจะรวมเป็นหนี้สาธารณะ ซึ่งผมขอขัดแย้งหรือชี้แจงท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าประเทศเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศอยู่ประมาณ 211,000 ล้าน US ดอลลาร์ก็ประมาณ 6.6 ล้านล้านบาทด้วยกันนั่นคือทุนสำรองระหว่างประเทศเราเอามาใช้ไม่ได้ แต่ท่านนายกรัฐมนตรีต้องทราบไว้ก่อนว่าณปัจจุบันเรามีหนี้สาธารณะถึง 7.0 ล้านล้านบาทด้วยกัน มีหนี้ประชาชนถึง 13.0 ล้านล้านบาทด้วยกันท่านจะเอาเงินตรงจุดไหนมาใช้หนี้เนื่องจากปัจจุบันเรายังจัดงบประมาณขาดดุลถ้าแน่จริงไม่จัดงบประมาณแบบขาดดุลผมเชื่อว่าจะไม่มีงบจัดซื้อจัดจ้างเลยทั้งหมดทั้งประเทศเพราะฉะนั้นแล้ว เศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญมากผมจึงเรียนไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าอังคารหน้า ถ้าจะเอาเครื่องบิน38ลำซื้อจริงๆในอนาคตถ้าขาดทุนขึ้นมาก็คงเหมือนจำนำข้าวก็คงเหมือนอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรแน่ๆเพราะว่าไม่มีใครรับประกันได้ว่าการจัดซื้อเครื่องบินเปิดเส้นทางการบินใหม่จะไม่ขาดทุนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมรวบรวมทรัพย์สินทั้งหมด